สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ และตอนนี้ป้าอ้นก็เจอดอกแรกที่สวยงามแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยงามขาวจั๊วะเลยนะคะ ว้าว ขาอวบๆเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ ดอกแรก ขอให้หมานๆนะคะป๊อดทุกคน หูยดอกแรกเจอเบอร์นี้เลยค่ะ ว้าว เขาจะออกแตกๆนะคะ แต่ว่าโหสวยงาม หูย เขาออกเหลืองนิดนึงนะคะ ตัดขาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ คิดว่าปีนี้ดอก <laughs> ปีคิดว่าปีนี้ดอก คิดว่าปีนี้ป้าอ้นจะไม่มีโอกาสได้เห็ดผึ้งหวานอีกแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า ดูเหมือนว่าเขาจะ ออกน้อยค่ะ ปีนี้แล้วเขามาไวไปไวนะคะ เอ๊ะ ปาดเข้าหาตัวอีก ทุกคน อยากบอกว่าสวยค่ะ ขอให้หมานๆอีกเรื่อยไปนะคะ นี่ค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันของป้าอ้นนะคะ ไปค่ะ ไปลุ้นกันต่อค่ะ แต่ก่อนที่จะไปต่อเดี๋ยวป้าอ้นให้ดู นู่นค่ะ ข้างหลังนั้นคือเห็ดที่ป้าอ้นมาไม่ทันนะคะ คือเขาแก่แก่ทิ้งแล้วค่ะ เสียดายมากค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเนาะ นี่ค่ะทุกคน เสียดายมากเขาฝ่อแล้ว ไปค่ะ ไปลุ้นกันต่อ ดอกนี้ใช่หรือเปล่าเอ่ย อุ้ยไม่ใช่ค่ะ แต่ดอกนี้ใช่ค่ะ น่าเสียดายที่เจอแทะไปอีกแล้วนะคะ ยังพอได้ลุ้นค่ะทุกคน ป๊อด โอ้โหดอกนี้อ่อนเลยนะคะ เดี๋ยวดูอีกดอกหนึ่งทางนู้นค่ะ เย้ เสียงเขาตื่นเต้นนะ กลัวคนอื่นได้ยินว่าเจอเห็ดเหรอ <laughs> โอ้ยนี่ค่ะ โอ้ยอันนี้ก็เสียดายพิการอีกแล้วนะคะ สามดอกก็เล็มเอาเนาะ อีกดอก <coughs> หมวกสวยงามค่ะ เจอทากตะลึงเลยนะคะ เจอเห็ดเหลืองค่ะทุกคน วันนี้สงสัยจะได้เก็บเห็ดรวมนะคะ ยังพอได้ลุ้นต่อดอกเล็กๆนะคะ ตรงนี้ไม่ค่อยเหลืองเลยค่ะ รอยกวางเขาเหยียบแล้ว ดูค่ะ อีกสองดอก ไม่ใช่ค่ะ รวมกันเป็นสองดอก เอาอันนี้หัก วันนี้ได้เก็บเห็ดรวมจริงๆค่ะทุกคน อันนี้คือเห็ดหนังไก่นะคะ แต่สีเขาซีดจุงโบย แต่ว่าเนี่ยค่ะเรามองใต้หมวกเขา เอาอันนี้ โอ้น้อยไป จอบไปก่อน เดี๋ยวไปเก็บดอกใหญ่ทางนี้นะคะ เนี่ยไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ก็พอกินค่ะ คือมันออกมาให้ป้าอ้นน้อยแท้ เห็ดปีนี้ <laughs> ออกมาเป็นกระจุกใหญ่กว่านี้ไม่ได้หรอคะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งทางนี้ค่ะ ดอกสุดท้ายของกลุ่มนี้นะคะ ใส่รวมกันค่ะ โอ้ยเนาะ วาสนาหมาดำ เจอเห็ดเกาลักก็เจออยู่ดอกเดียวค่ะทุกคน เจอหนังไก่อีกแล้วค่ะ ปีนี้หนังไก่เขาออกเยอะเนาะ เอาเน่าซะแล้ว โอ้ยเนาะ อุตส่าห์ดีใจว่าได้เจอนะคะ เดี๋ยวเอาดอกทางนี้ค่ะ ดอกนี้เน่าไหมเอ่ย ไม่เน่าค่ะ สามดอกน้อย ไหนๆก็เก็บแล้ว อันนี้เอาไปด้วยเนาะ นี่ค่ะทุกคน วาสนาหมาน้อยหมาดำนะคะ โอ้ยเนาะ ปีนี้หาเห็ดเหมือนหาขุมทรัพย์เลยค่ะ เดี๋ยวเห็ดผึ้งป้าอ้นจะลวกแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เดี๋ยวใส่ผสมผสมไว้แกงรวมกันค่ะ ส่วนเห็ด เห็ดอะไรนะคะ เห็ดมันปูกับเห็ดหนังไก่ เดี๋ยวจะแช่ตู้เย็นไว้ก่อน เดี๋ยวรอบหลังจะไปหาเพื่อนของเขามาเพิ่มนะคะ จะหาเพื่อนมาเพิ่มให้เขาค่ะ โอ้ยเนาะ พูดผิดอีกแล้วค่ะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า หวังว่าป้าอ้นจะได้เห็นมากกว่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ